ครับ เงิน ครับครับลูกสาวครับชื่อถุงเงิน ส่งมาเป็นรปภ อ่าส่งมาเป็นรปภปภนะป้าป้า เรียกป้าป้าที่ลูก เงินครับ อ่าเงินครับ อ่าส่งตอนแรกมาเป็นรปภทุกวันนี้ได้เลื่อนเป็นหัวหน้างานฝ่ายผลิตสายไข่เป็ดแล้ว ได้เวลาจะพาน้องๆออกไปกินอาหารที่ทุ่งนาแล้ว เชิญครับเชิญครับหล่นพี่ถุงเงินวิ่งออกหน้าเพื่อนเลยพี่ถุงเงิน พาน้องลงน้ำแล้ว ครับจะพาน้องไปลงแปลงนาคนอื่นนะลูกลงบ่อเรานะลูกนะ ถุงเงิน ครับครับครับแล้วนะลูก ไปไปไปพาน้องไปนะลูกนะลงบ่อน้ำนะลูก ถุงเงิน ถุงเงินเงินครับ อย่าให้น้องไปนาคนอื่นนะลูก นี่นี่ให้น้องมาลงบ่อเรานี่ เมื่อพวกหนึ่งลงบ่อแล้ว อ่าอ่า อ่าบอกน้องขึ้นมาลูกบอกน้องขึ้นมา อ่าขึ้นมา